มือใหม่หัดปั่นควรใช้จักรยานแบบไหนดี และนี่คือคำแนะนำทั้งสี่ข้อที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะก็ไม่ได้มาพูดคุยอัดคลิปกันแบบนี้นานแล้วนะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับคำแนะนำทั้งสี่ข้อนะครับสำหรับมือใหม่ที่อาจจะสงสัยว่าควรจะใช้จักรยานแบบไหนยังไงดีนะฮะคืออันนี้เนี่ยผม ได้แรงบันดาลใจมาจากโพสต์ของพี่พีทปีเตอร์โซนะครับคือเล่าให้ฟังนิดนึงว่าพี่พีทเนี่ยก็เป็น อินฟลูเอนเซอร์ทางกีตาร์นะครับก็เป็นมือกีตาร์เนี่ยที่ทำงานด้วยกันคือผมเนี่ยก็ยังแบบทำงานดนตรีเล่นดนตรีอยู่นะแต่ว่าก็จะเป็น ในงานสตูดิโอเป็นหลักนะครับแล้วก็ ร่วมงานกับพี่พีทนี่แหละทีนี้เนี่ยผมเห็นพี่พีทเขาโพสต์เกี่ยวกับเนี่ย มือใหม่หัดเล่น ใช้กีตาร์อะไรดีเนี่ยผมก็เลยแบบเฮ้ยเนื้อหาที่พี่ที่พีทเขาแบบโพสต์ใน Facebook เนี่ยมันเอามาใช้กับจักรยานได้นะผมก็เลยเฮ้ยได้ไอเดียก็เลยแบบอ่ะแชร์โพสต์ของพี่พีทลงในเพจของผมนะครับ แต่ว่าเอ้ยจริงๆก็ถ้ามาพูดคุยกันมาเล่าให้ฟังในความเห็นของผมก็น่าจะเหมาะนะอ่ะก็ลองมาฟังกันแล้วกันนะอันนี้คือเกริ่นจากของพี่พีทก่อนเนาะเขาก็จะบอกว่าควรใช้กีตาร์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะลงทุนไหว อ่ะก็ถ้ามันเป็นจักรยานเนี่ย ควรใช้จักรยานที่ดีที่สุดเท่าที่จะลงทุนไหวคือผมอะเห็นด้วยกับอันนี้นะคือ โอเคว่าเฮ้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นมือใหม่อ่ะก็ ขอถูกๆไว้ก่อน คือจริงๆมันมันก็ได้นะครับคือแต่ผมอยากจะลองถามว่าเฮ้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบจักรยานคุณอยากจะขี่จริงๆคุณ เหมือนอาจจะได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างอ่ะแล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะเอาจริงจริงๆอ่ะเพราะว่าคือถ้าคุณไม่ได้รู้สึกว่าเออเดี๋ยวค่อยปั่นหรือยังไม่ต้องรีบซื้ออะไรเงี้ยคือคุณก็คงไม่ได้สนใจที่จะแบบพยายามหาข้อมูลอะไรใช่ไหมว่าเฮ้ยเราควรใช้จักรยาน แบบยังไงดีสำหรับมือใหม่อย่างเราอะไรเงี้ยอ่ะแต่นะคุณมีความกระหายมีความอยากจะขี่และอยากจะแบบสนุกเห็นเขาแบบไปปั่นกันฉันอยากจะปั่นบ้างแล้วก็อยากให้ ลงทุนเท่าที่เท่าที่ตัวเองจะไหวครับเหมือนกับว่าอ่ะสมมุติว่า เราตั้งบัตเจ็ตไว้สัก คือโอเค ในที่นี้คงจะพอเข้าใจกันแล้วแหละนะว่าจักรยานมันก็ไม่ใช่ของถูกอะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อก็สมมุติตั้งบัตเจ็ตไว้สักหนึ่งแสน อะไรเงี้ยอ่ะ คือโอเคเราอาจจะไม่ต้องไปแตะที่แสนก็ได้แต่แบบถ้ามันจะเป็นสัก เจ็ดแปดหมื่นอะไรอย่างเงี้ยคือ มันก็แพงครับอ่ะผมก็ไม่ได้มองว่ามันถูกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ลองถามตัวเองครับคือเฮ้ยเริ่มชอบจักรยานแล้วอยากจะขี่แล้วอาจจะไปขอยืมหรือแบบ ได้มีโอกาสลองปั่นอะไรเงี้ย แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าอยากปั่นอีก แหมอยากจะปั่นมันบ่อยๆแบบหลงไหลมันแล้วอะ ผมว่าลงทุนในระดับหนึ่งอะมันดีกว่าที่จะแบบเฮ้ยอ่ะซื้อถูกๆก่อนก็เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ก็เอาแบบถูกๆไปเลยไม่เป็นไรหรอกสุดท้ายผมว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าปั่นแล้วยังรู้สึกชอบอยู่นะครับยังไงก็เสียเงินซื้อใหม่อยู่ดีเพราะฉะนั้นคือ ใช้จักรยานที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะไหวเนี่ย เพื่อที่จะใช้มันไปได้นานๆแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่จะได้ปั่นมันอะไรเงี้ยครับทีนี้ข้อสองอ่ะ เลือกหน้าตารูปทรงและสีสันที่ชอบอ่ะไอรูปร่างหน้าตาสีสันอะไรอันนี้ผมว่ามันใช้ได้กับ ของแทบจะหลายๆอย่างจักรยานถ้าเป็นเสือหมอบเนาะผมว่ารูปทรงอะไรเนี่ยมันคล้ายๆกันแหละอาจจะด้วยรายละเอียดบางอย่าง หรือสีของแบรนด์นี้ทำออกมาแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าชอบโดนใจอะไรเงี้ยคือ เราน่าจะเริ่มจากการที่แบบเหมือนกับไปดูก่อนคันไหนสวยอันนี้คืออยากให้แบบ ใช้ตัวเองเป็นหลักก่อนเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเข้าไปดูในเว็บส่องในเพจ Instagram อะไรก็ตาม YouTube ไปเจอแบบคันไหนอะไรยังไงแล้วเฮ้ยเราเห็นว่ามันสวยเห็นแล้วคันนี้มันเท่ว่ะชอบ ยี่ห้อแบบลวดลายโลโก้แบบสัญลักษณ์มันมีอะไรบางอย่างเนี่ยก็เข้าไปดูเข้าไป search ดูเอารูปร่างของมันก่อนหลังจากนั้นรู้สึกว่าเอ้ยคันนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันเท่ว่ะมันสวยแล้วเราก็ค่อยแบบสืบค้นข้อมูลของมันต่อไปอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยก็เหมือนกับแบบ ว่ากันตรงๆนะอ่ะเจอผู้หญิงสักคนนึงหรือถ้าคุณคุณเป็นผู้หญิงคุณเจอผู้ชายสักคนนึงแล้วแบบถูกใจรูปร่างหน้าตามันก็เป็นธรรมดาครับเหมือนกันแหละมนุษย์ทุกคนมันก็เจอความสวยงามเจอรูปทรงที่เราชอบ มันก็น่าหลงไหลอยู่แล้วแต่ว่าอ่ะจะภายนอกดูดีภายในเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ข้อสาม ควรซื้อแบรนด์ดังจากร้านที่เชื่อถือได้อืมก็ถ้าเป็นจักรยานเหรอแบรนด์ดังก็ เอ่อผมว่า หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะถ้าแบบ ว่ากันตามตรงที่แบบอ่ะก็จะเป็น Specialized Trek อ่า Canyon Factor อะไรเงี้ยครับหรือถ้าเป็นแบรนด์ไทยเองก็จะเป็น Niche อ่ะที่ผมใช้อยู่อันนี้ก็ไม่ได้จะมาอวยอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ คือ แบรนด์ดังผมว่าเอ่อในบ้านเราเนี่ยเราคงหาไม่ยากอยู่แล้วแหละเนาะมันก็มีตัวแทนมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ จากร้านที่เชื่อถือได้อันนี้ก็เท่าที่ผมมีประสบการณ์นะคือ ไม่ค่อยเจอร้านจักรยานที่เรียกว่าไงดีไม่ค่อยเจอร้านจักรยานที่แบบไม่ดีอะไรเงี้ยครับแบบอืมเหมือนมาพยายามจะยัดเยียดหรือหลอกขายอะไรเงี้ยคือผมว่าเดี๋ยวนี้มันมันมันทำแบบนี้ไม่ได้แล้วอะมันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าทำอะไรแบบนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวนี้ร้านจักรยาน ส่วนใหญ่นะคือก็มี mindset ที่ดีนะครับมีแบบเออมีความอยากจะบริการลูกค้าอะไรเงี้ยครับผมว่า เอ่อคิดว่าไม่น่าจะเจอ ประสบการณ์ที่แย่แต่อันนี้ก็ไม่รู้นะเผื่อเอ้ยใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบอาจจะเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีจากร้านจักรยานอะไรเงี้ยก็จริงๆก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะเผื่อว่าแบบคนที่เป็นมือใหม่มาอ่านก็อ๋อโอเค ระวังเจอกรณีแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อสี่ อันนี้เนี่ยผมว่าแม่งโคตรสำคัญเลยดีมากเลย คืออ่ะพี่พีทก็พูดไว้ว่าดูรีวิวได้ อ่าจะถามเพื่อนก็ได้แต่สุดท้ายเชื่อตัวเองเออผมว่าอันเนี้ย จริงๆนะคือทุกวันเนี้ย เอ่อ ไม่ว่าเราจะสนใจอยากจะซื้ออะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพงหรือ จะเป็นแบบอาหารการกินทุกอย่างมันมันมักจะต้องแบบมีอะไรอิงมาจากการรีวิวแทบทุกครั้งนะครับซึ่งแบบ ของบางอย่างจริงๆผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงต้องรีวิวด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยอย่างแบบ อะไรที่มันแบบเล็กน้อยมากๆคือ เหมือนเราใช้ประจำวันอยู่แล้วก็ยังมีการรีวิวอะไรเงี้ยเออแต่ว่าโอเคมันก็เป็นปัจจุบันนี้ที่มันก็โลกมันเป็นแบบนี้นะครับ คือทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวตามแพลตฟอร์ม โซเชียลมีเดียต่างๆเนาะ YouTube Facebook อะไรก็ตาม Instagram หรือแม้แต่ TikTok อะไรเงี้ยมันมีเยอะเยอะมาก นี่ยังไม่รวมแบบในกลุ่มปั่นที่เราอาจจะแบบได้ไปทำความรู้จักหรือจากเพื่อนที่มาชวนเราไปขี่จักรยานเลยครับอ่ะเพื่อนมาชวนเพื่อนก็แนะนำเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนที่เป็นแบบนักกีฬาแข่งจริงจังมีประสบการณ์ข้อมูลจาก คน รู้จักคนทั่วไปในในแบบที่เขาขี่จักรยานนะซึ่งผมว่าไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าแบบมันทำให้แบบเยอะเกินไปอ่ะเยอะเกินไปจนข้อมูลมันล้นแล้วสุดท้ายแล้วก็สับสนแล้วก็ไม่รู้จะแบบ เอ้ากูจะเอาอันไหนเป็นมาตรฐานดีวะ กูเล็งอันนี้ไว้ชอบอันนี้แล้วกูก็ไปหาข้อมูลมา พอหาข้อมูลแบบยังไม่ทันไรเลยไอในโซเชียลในเพจในฟีดที่เราดูแม่งก็มีอีกอันนึงแทรกเข้ามาแล้ว พอไอในแบบโซเชียลมีเดียมีอะไรแทรกเข้ามาปุ๊บเพื่อนทักมาเฮ้ยมึงลองดูคันนี้เฮ้ย น้องๆเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าเริ่มปั่นลองไปร้านนี้เขามีตัวนี้มาใหม่อะไรเงี้ย มันเลยกลายเป็นแบบข้อมูลล้นจนสุดท้ายก็ กลายเป็นว่าบางทีไปซื้อแล้วก็แบบไม่ได้เป็นเพราะเราชอบจริงๆอ่ะ จนมันลืมไอ้แบบข้อสามข้อสองข้อหนึ่งที่ผ่านมาไปหมดเลยนะครับอันเนี้ยก็อยากให้ เหมือนกับแบบ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะคือผม คิดอย่างนี้นะคนเราอ่ะ มัน บางทีมันก็อาจจะต้องแบบชีวิตมันต้องมีการเสี่ยงกันบ้างครับไอ้เสี่ยงในที่นี้คือมันก็ไม่ใช่ว่า ซื้อมั่วซื้อแหลกอะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยบางทีเรา จดใจจดใจจ่อกับบางอย่างเราสมมติอ่ะเราเจอคันนี้ที่ชอบสีสวยรูปทรงได้เราก็ไปสืบค้นไปดูว่าเฮ้ยประวัติมันมีความเป็นมายังไงเฮ้ยเราสนใจเราชอบแล้วอะ แล้วแบบอ่ะมาดูข้อมูลผลิตที่ไหน material เป็นยังไงทำไมเขาถึงเอ่อออกแบบแบบนี้ทำไมเขาถึงใช้ชื่อรุ่นนี้อะไรเงี้ยแล้วเฮ้ยชอบหลงไหลผมว่าเอาจริงแค่นี้พอแล้วนะ คือสุดท้ายคือคุณคุณซื้อจากสิ่งที่คุณแบบ เข้าไปหามันด้วยตัวเองอะแบบแล้วก็หลงไหลเองอะไรเงี้ย โอเคแบบการรับรู้ข้อมูลหลายๆอย่างมันก็ดีครับแต่ว่าก็ต้องระวังข้อมูลล้นเกินเหตุจนสุดท้ายก็กลายเป็นว่าไปตัดสินใจ ทำอะไรซื้ออะไรโดยที่ไม่ได้มาจากความต้องการของตัวเราเอง นะครับ โอเคก็ทั้งสี่ข้อนี้นะถ้าสรุป อีกทีหนึ่งนะครับก็โอเคข้อแรกก็ใช้ จักรยานที่ดีที่สุดเท่าที่จะลงทุนไหวนะครับข้อสองก็เลือกจากหน้าตารูปร่างสีสันที่เราชอบนะครับ ซื้อแบรนด์ ดังก็ได้ไม่ดังก็ได้จากร้านที่เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็สี่สำคัญที่สุดนะครับ ฟังรีวิวดูรีวิวถามเพื่อนถามอะไรได้หมดแต่สุดท้ายเชื่อตัวเองก่อน นะครับผมอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปอันนี้นะครับก็ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกก็อยากจะให้ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะผมก็ทำคลิปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับจักรยานนะครับ Zummy the Cyclist นะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับก็ขอบคุณที่ ดูนะครับเอ่ออาจจะพูดติดขัดบ้างแล้วก็ตอนถ่ายคลิปฝนตกอาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ